โอ้ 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 โอ้ยังวะโอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ปลายังวะ โอ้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  โอ้โตโตโตมีอาการมีอาการพูดนะโอ้โอ้ ปาด โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีสานบ้านท่าเสาครับ เสาร์นี้กับพาพี่น้องมาหายาม มุงใส่กุ้งไว้เก่าแล้วเนาะครับ ก็ใส่ไว้แต่เมื่อวานนี่แหละครับผม กับไม้ไม่เห็นบ่เคยมาใส่จักเทียหรอกครับ มาลองเบิ่งว่าสิมีตัวบ่ครับผม นะครับสภาพไม้ก็ใส่แต่นี่แหละครับไปพุ่น น่าเข้าไปพูนพุ่นแล้วครับในป่าในพุ่นแล้วครับก็สิพยายามทั้งพุ่นแล้วครับบอกมา แต่ละมือละยากหลายเนาะครับ <laughs> บ่มีเวลาเขาไปชมให้พี่น้องเลยครับ ทั้งยากเบียกยากงาน น้ำก็แห้งหลายพี่น้องเอ้ย เปิดใส่น้ำใส่เขา ทั้งเบิดก็ใส่10 กว่าหลังแล้วครับพี่น้อง จักสิเป็นจั่งใด10 กว่าหลังก็ได้จักสิมีกุ้งหรือบ่มีบ่ครับนี่ แต่ก็บ่เห็นผู้ใดมาใส่ดอกครับอยากลองมาเบิ่ง นี่วันหยุดก็หาอยู่หากินไปแล้วเนาะครับพี่น้อง บางมื้อก็บ่ได้ไปซี่เที่ยหาเที่ย ก็บ่ได้ก็บ่กล้าลงให้พี่น้องเบิ่งดอกเนาะครับ ถ้าพี่น้องถาเบิ่งแล้วเบิ่งแล้วบ่ได้ก็โอ้ย ก็สิจมให้ป้าให้อีกละ <laughs> สั้นจริงๆพี่น้องหมุนไปพุ่นแล้วครับผมนี่ โอ้ หากินในมือวันหยุด ขันบ่มาก็บ่มีคลิปให้พี่น้องเบิ่ง โอ้หอนไม้แล้วครับสองหลัง ใส่สองหลังจอๆเลยครับนี่ หลังหนึ่ง จักสิไปใส่ใส่เนาะครับไปพุ่นกับหมุนไปว่าได้ มึงดูครับหลังแรกแหกมันก็เพิ่นว่าบ่ หลังแรกแหกมันบ่ครับมึงดู เป็นไดครับ คือไปทางนั้นเนาะ คือปีนปังงางไปทางพุ่น เป็นช่วงใดพี่น้อง เป็นช่วงใดครับเนี่ย โอ้หมุงหักทำพี่น้องเอ้ย ของหินตีวะ โอ้ย น้องพี่น้อง โอ้ โอ้ย บ่ได้ดุนซ้ำ โอ้ อู้ อู้ อู้ยังวะอู้ อู้อู้อู้ อู้ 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 เป็นไง โอ้ยปลากาปลากาพี่น้อง โอ้ยบ่มีกุ้งจักตัวเลย โง่ยไปทางไหนสั่นเบื้องหลังนี่แล้วครับห่างกันแล้วครับนี่ เป็นไงครับมีกุ้งบ่หลังนี่ หลังนี่คืออยู่ บ่หลงโง่ยบ่ล้มโอ้ ดูครับมีตัวบ่ครับ จะได้กุ้งไปก้อยบ่ครับ อู้ อู้อู้อู้ อู้ อู้เนาะ โอ้ย โอ้ยปลากาอีกแล้วพี่น้องกุ้งบ่มีเลย สปอบ่มีคนมาใส่แล้วเนาะ ถือตัวปลากา จุกกระโลดนี่พี่น้อง โอ้ตอดถุงจนขาด สปอบ่มีคนมาใส่ดอกเนาะครับเนาะ พอได้ไปเหยียบตากแดดครับ บ่ได้กุ้งกับปลาเนี่ย โอ้ย โอ้นี่เดี๋ยวจักตัวนี่ สี่ห้าตัว เดี๋ยวปลากาจัก10ตัวอยู่หรอครับพี่น้อง สองหลัง พอได้ เหยียบเกียร์ตากแดด ทอดไป ดูครับหลังต่อไปเป็นไงครับผม เป็นไงครับผม โอ้คือหักพาฟ้ามึงสีครับพี่น้องเอ้ย ผมก็บ่เคยหักโอ้ โอ้ยังวะ มันหักมันหยังพี่น้อง โอ้ อู้ อู้ ปลายังวะ อู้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  อู้อู้อู้ อู้ปลายังวะปลายัง โอ้โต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  โต โอ้ปลาดุกครับปลาดุกโอ้ย เอาขึ้นโคกเลยครับโอ้โห เขียวครับเขียวเขียวเขียว เดี๋ยวครับ เว้น นี่ต้องใส่ถุงปุ๋ยได้เด้อครับนี่ เขามากินปลาหน่อยวะไง คุณนะครับคือปลาขาวบ้านเฮานี่แหละ คุณนะ เฮ็ดจั่งใดล่ะนี่ โอ้ย ปากกาคือตายวะ จั่งใดล่ะครับพี่น้องนี่ ได้ปลากาหาหกตัวครับพี่น้อง สิเป็นอันปลานี่มันเขามากินปลากาแล้วครับนี่ โอ้ฟุกเลย ได้ต้มโค้งแซ่บๆเลยครับนี่ ครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งบัตร ผู้ละครับบัตร ยามแล้วพุ่นเด้อครับเพราะว่าทั้งผลเป็นตะว่างมื้อนี้บ่ได้เกิดหลุดลงน้ำนี่แล้วจัดเลย ที่เก็บไว้ในถุงปุ๋ยนี่แหละครับ บ่ออกจากนี้แหละครับผม ใส่น้ำกันไปเลย อายุมันก็หลุมแปลงยัง คำนังแรกเป็นสี่ก็สิตัวใหญ่อยู่นะครับเนาะโอ้ฟุกได้วะ ได้ดีพอปลากะตัวนี้เพิ่นว่าฮะ ยัดไปเลย บ่ได้ เดี๋ยวสิบ่ได้ครับไปหลังต่อไปครับผม มันมีจังหวะหัวติดตั้งคุตั้งหยังบ่ได้ครับนี่ ดีอยู่หินมันพังมาเป็นทางให้ย่างเหยียบ หลังต่อไปครับผมเป็นได้หลังนี่ คือบ่ จะมีตัวบ่ครับ จะมีตัวบ่ครับโอ้ยเอาอีกแล้ว เป็นไดนี่ เป็นจังไดครับนี่ มีบ่ครับ โอ้ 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 ตัวเดียวคอรอกับหยังนะครับนี่นักตึงแท้ โอ้ยผิดคิ้วเลยผิดคิ้วมึงดูนี่ โอ้ย ถือเต้าน้อยพี่น้องพูดนะ ถือเต้าน้อยพี่น้อง เพื่อ โอ้ย ปล่อยครับปล่อย ไป ได้ปากกา3 ตัว พอได้เติมกันไปเนาะครับเนาะ การหาอยู่หากิน ดีก็บ่ได้ คันบ่ได้เราก็คุ้มรถ บ่ได้หลายก็ได้หน่อยก็ยังดีครับพอได้กิน จะบ่เตะอีกอยู่บ่ครับ ไปครับ เป็นเด้อนั่งนี่ โอ้ หลังนี้มีอาการครับ หลังนี้มีอาการครับ โอ้มีอาการมีอาการพูดนะอู้อู้ ปาดนี่ตัวแม่ใหญ่ๆปืด <laughs> โอ้ โอ้ตัวแม่เปียงๆ พูดนะ ครับ6-7 ตัวอยู่ครับ แต่ละหลังกับว่าตายนะครับปลาคาถ้าว่าหลังแรกหลังปลาดุกตายแสดงว่าปลาดุก กัด ก็สิไล่คุ้มเบิดขึ้นแล้วเนาะ <laughs> จนอันนั้นเปียจนล่ม โอ้ย ครับพอได้ปิ้งได้ทอดอยู่ครับผม ว่าได้กุ้งเอาปลาเนี่ยเนาะครับเนาะ เฮ็ดจังไดได้ ดีกว่าบ่ได้ โอ้มันคือเที่ยยากเสียพอเลยบัดนี้ ขวางลำลังงาง ติดแผงมัน ใบออกอย่างเดียวครับบ่ใบบ่ได้ คันคิดว่าคันมีกุ้งแห่งสิเขาคักกว่านี้นะครับนี่ เพราะว่าปลากานี่ก็กินกุ้งคือกันเพราะว่าไปใส่อยู่เคียนมื้อนั้น แพร่ออกมีแต่กุ้งเต็มท้องพอรออยู่ ทางออกไปยากพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อึ๊บ ดูครับหลังต่อไปดูครับเป็นได้ เออ มาถือปลาดุกให้อีกเนี่ยวะ เนี่ยก็เต็ม โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ เจียวเจียวครับเจียวโอ้โห พูดนะ โอ้โหได้หลายเมียขนาดเลยครับหลังนี่ ทีนี้มี อันเด็ดตั้งทีสุหลังเคยอยู่นี่ สิได้เฮ็ดปลาแดกคนเดียว คุณครับ ที่รถ โอ้ย คือกันกับปลากาบ้านเฮาล่ะครับผมเนี่ย สายพันธุ์เดียวกันล่ะ ปลาตาเงี้ย แต่ว่านี่มันหลายผดเพราะเกาหลีเพิ่นบ่กินกันครับปลากานี่ ถ้าผู้กินก็กินอยู่ดอกว่าครับ โอ้ยมันก็ออกยากแท้น้อยพอเลย ตรงใบอย่างเดียวครับสั้นนี่บ่ออกแท้ อ๋อ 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 มึงดูครับหลังต่อไป <laughs> ผ่านไปเลย มีบ่ครับดูครับ มีอาการบ่หลังนี่ มีอาการบ่ครับ โอ้ มีอาการครับมีอาการ โอ้แม่เดียวคอรอ โอ้ บ่เป็นการบ่เสียเวลา เราไปเบื้องหลังพุ่นแล้วครับพุ่นยังอยู่สองหลัง ที่สวยครับผมดีอยู่มีผมให้อยู่นี่ ปากกามันต้องตกเอาแล้วครับมันกินดี เพราะเป็นหมูเป็นหมูโอ้ยมึงดูพี่น้องมันสิได้อยู่บ่น <laughs> ผู้อ่างลางอยู่ สิได้จักตัวบ่น่ะพี่น้องมึงดูพุ่น แต่ลงหุ่นนั่นเลึกๆพุ่นเด้อครับเนี่ยมันฟูขึ้น บ่รู้แล้วครับว่าท่านยกขึ้นมีหึงบ่มี เอามาขึ้นมาเบิ่งก่อนครับ โอ้มีอาการครับผมมีอาการโอ้โห มีอาการครับผมโอ้โห มันยกขึ้นไม่รู้ว่ามีไม่มี โอ้ โอ้โหโอ้โอ้ โอ้จักตัวนั่นน่ะโอ้ เขียวเขียวครับเขียวโอ้โห ว่าแต่สีบ่มีพุ่น พี่น้อง บ่ยกขึ้นบ่รู้ครับ โอ้มาใส่ทางนี้ก็สิใครอยู่ได้หลายอยู่นี่ใส่ไปนี่ครับนี่ นี่เขาวิฝุ่น ดูครับหลังนี้มีอาการบ่หลังนี้ ผิดปกติบ่ มีอาการผิดปกติบ่ครับ เป็นได้ครับก็นิ่งแท้ โอ้บ่แม่นธรรมดา มีอาการแล้วมีอาการแล้ว ตัวไหนตัวใหญ่ โอ้ยคุณ โอ้ยบ่คุ้มค่าดอกพี่น้องเอ้ย หลังนี้ไข่แน่เลยครับเนี่ยโอ้ย คุณ ถึงสี่สู่หลังอะไข่อยู่ โอ้ยพอได้ตื่มกันไป ครับทุกผลงานของผมนี่แหละครับปากกาที่ได้ <laughs> ได้หลายอยู่ครับนี่เหยียบแดดตากแดด ขันปลาร้าก็ได้อยู่ดอกปุกนิดหน่อยนี่แหละครับนี่ กุ้งนี่บ่ได้จักตัวเลย นี่แหละครับก็ปลานี่ครับนี่ คือปลาดุกบ้านเฮาแหละครับคือปลาขาวบ้านเฮาแหละครับเนี่ย มันก็หางหลดคือกันครับ ผิดทางหัวหน่อยนึงหัวบ่ใหญ่หัวปุ่มครับผมเนี่ย หันบ้านเฮาเป็นปลาขาวแหละครับ ต้มโค้งนี่โอ้สุดยอดเลยครับแซ่บ อ๋อครับผม สำหรับเช้านี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งลำลำรวยๆเงินทองทุกผู้ทุกคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ